สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดมานะครับ เจ๊อ้วนของเรายืน ตากฝนนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ยังไม่ตกหนักนะครับผมแต่ก็ ลงเม็ดมาแล้วก็บวกกับบรรยากาศที่อุณหภูมิที่ เย็นมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เจ๊อ้วนเล่นดินนะครับ ผมเล่นดินเพื่อจะ บรรเทาความหนาวหรือเปล่านะครับ ผม เล่นดินอยู่บนหลังนะครับ แต่ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดเลย ไม่รู้ว่าจะหนักหรือว่าไม่หนักนะครับผม เราก็มีกระท่อมนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็บรรยากาศหนาวมากนะครับผม ตอนนี้รถเราก็คลุมผ้าเต็นท์คลุมอะไรเรียบร้อยเก็บของเก็บอะไร ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เราได้กระท่อมหลังหนึ่งนะครับผมนี่ครับ มีกระท่อมหลังหนึ่งก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ ผมคนสี่คนก็ น่าจะอยู่ได้นะครับ ผมน่าจะอยู่ได้ นี่ครับ น่าจะอยู่ได้ หลัง ใหญ่พอสมควรนะครับ ผม เขากำลังทำหลังคาใหม่ๆเลย นี่ครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาวตลอดนะครับผมวันนี้หนาวมาก นะครับข้างบนโอ้น่าสงสารมากเลยครับผม ดูแต่ละคนอยู่นะครับ นี่ ผ้าใบนะครับผม ลายๆนี้ก็เอาไว้กันสาดนะครับ พี่บุญชูก็ดูครับนั่งดูท่านั่งนะครับ น่าสงสารมากเลยครับ ต่างคนต่างอยู่คนละที่คนละทางครับผม นี่แหละครับผมวิถีชีวิตของเรา ถ้าฝนไม่ตกก็สบายหน่อยครับ ถ้าฝนตกมาก็ อย่างว่าครับ อากาศหนาวๆนะครับ ดูไว้ทำรองนะครับเผื่อจะได้นอนคืนนี้นะครับ ก็ พื้นก็เรียบอยู่ทำความสะอาดเอานะครับผมปัดกวาดเอา นี่ โย เป็นยังไง หนาวไหม
หนาวมากๆ
หนาวมากๆเลย เอ้าคนหนึ่งทำไมไม่หนาว
คนอ้วน
คนอ้วนไม่หนาว
<laughs> คนอ้วนไม่หนาว
ฝนลงเม็ดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคำหมื่นดีกว่า คำหมื่นก็จะมีหญ้ามีอาหารเขียวๆอยู่วันนี้นะครับ เป็นหญ้าคานะครับ หญ้าคาเขียวๆเราเอาไว้สำหรับเราให้คำหมื่นกินอีกตรงหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จองเอาไว้ก็คือ <laughs> จองเอาไว้ให้กินตอนเย็นนะครับผมตรงนี้ เพราะว่าเผื่อเราไม่ได้ออกไปทำงานนะครับเพราะบรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็รู้สึกเป็นหวัดเป็นอะไรกันหมดนะครับเพราะว่าบรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ มาเขตนี้เห็นหญ้าเห็นอะไรเขียวๆอยู่นะครับ เห็นหญ้าเห็นอะไรเขียวๆอยู่นี่ครับ เป็นหญ้าคาอ่อนๆเลยนะครับ กินนะครับผมช้างกินนะครับ แต่ตรงที่คำหมื่นผูกก็มีนะครับนู่นนะครับ ที่คำหมื่นผูกตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าคาอ่อนๆเหมือนกัน คงจะรู้แล้วครับผมได้เวลาแล้วใกล้จะได้เวลาออกทัวร์แล้วนะครับคำหมื่นก็เห็นเรามายืนรอแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทัวร์หรือเปล่านะครับช่วงเย็นนี้วันนี้ช่วงเช้าก็ไม่หมานนะครับ ฝนก็มาตกอีกนะครับ ท้องฟ้าบรรยากาศมืดครึ้มมากเลยครับผมครับ ที่พักก็ร่มไม้ร่มเงาดีมากนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในร่มนะครับวันนี้อากาศหนาวมากก็เลยอยู่ตากแดดไปเลยนะครับแต่ก็ไม่มีแดดให้เราได้อยู่นะครับคำหมื่นหนาวไหมคำหมื่นหนาวไหมคำหมื่นหนาวไหมหนาวไหมยกงวงหน่อยแล้วยกงวงหน่อยหนาวไหมนี่ครับดูบริเวณคำหมื่นก็จะมีหญ้าเขียวๆอยู่แต่ว่าไม่ยอมกินนะไม่ยอมกินสงสัยรู้ว่าจะใกล้ได้เวลาแล้วนะครับใกล้ได้เวลาแล้วก็มายืนรอเลยเตรียมตัวจะเข้าหมู่บ้านนะครับผมเนี่ยเราต้องวันนี้น่าจะเลทเวลาหน่อยนะครับผมเผลอๆอาจจะไม่ได้เข้าหมู่บ้านเลยก็ว่าได้เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกหนักเนาะว่าเราจะไม่มีที่พักตรงนี้เรามีที่พักดีแล้วนะครับเราได้มีที่พักมีตรงที่ให้ช้างอยู่ได้แล้วนะครับเราก็ไม่อยากจะออกไปนะครับ ก็ยังตกไม่หนักนะครับ ตกไม่แรง เพราะถ้าตกแรงผมยืนอยู่แบบนี้เปียกหมดแน่นอนนะครับ ก็แค่ลงเม็ดมาปรอยๆ มีเม็ดหนาบ้างเม็ดบางบ้างนะครับ นี่ครับผม หญ้าตรงนี้นี่ครับผม เย็นนี้เราจะมาพักที่เดิมนะครับ ผมดูหญ้าตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับ พอให้คำหมื่นได้กินตอนเย็นๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นหวัดนะครับ ตอนนี้ผมใส่หมวกมาด้วยนะครับผม ตอนนี้ใส่หมวกมาด้วย เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะครับ ตอนนี้ก็อาการก็ไม่ค่อยดีทุกๆคนเลยนะครับผม เพราะว่ามันหนาวมันร้อนนะครับ ปรับตัวไม่ทัน ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่รักและก็เอ็นดูครอบครัวคำหมื่นนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเราได้เข้าหมู่บ้านเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตอาการให้ชม อัปเดตสถานการณ์ให้ชมว่าฝนจะตกหนักหรือว่าไม่ตกหนักนะครับ ดูตอนนี้ท้องฟ้าไม่น่าไว้ใจนะครับ มืดครึ้มมากเลยนะครับ มืดครึ้มมากๆเลย ตอนนี้ก็รินๆลงมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆเลย ไว้พบไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ